เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรรงค์พัดสะบัดไกล โอ ท็อป โอท็อปโอ ท็อป โอ ท็อป โอท็อปโอ ท็อป แม่น้ำยังคงไหล
แต่เราต้องใช้สีชมพูนะ แต่นี่มันเป็นดินของทำขาตุ๊กตา
อันนี้คือทำมาจากดินอะไรครับเนี่ย
ดินเนี้ยทำมาจากแป้งข้าวเหนียว
อ๋อแป้งข้าวเหนียวเอามา
ครับ แล้วก็ดินขาวลำปาง แล้วก็ดินสอพอง กาวลาเท็กซ์โลชั่น สารกันบูด
เอามานวด
น้ำส้มเกลือ แล้วก็มานวดกัน
ให้เข้ากันเหรอ
ค่ะ นวดแล้วจะเป็นสีขาวแบบเนี้ย
ป้าครับแล้วประวัติความเป็นมานี่ทำมาจากยังไงคือ
คือ
เริ่มจากยังไงครับป้า
แบบนี้ป้านะ ป้าเป็นครูก่อน แล้วก็ ตอนเป็นครูป้าก็ไปเรียนดอกไม้ดินก่อน ที่โคราชโรงเรียนโคราชป้าอยู่โคราช เสร็จแล้วป้าก็เป็นครูสอนการงานงานใบทองร้อยมาลัยแกะสลัก
ครับ
พอป้าเกษียณมาป้าก็เลยเอาดินเนี่ยมาทำน้ำใบทองแปรรูปแล้วก็ส่งได้4 ดาว เสร็จแล้วป้าก็มา ผลิตภัณฑ์ทำขายเรื่อยๆแล้วก็มาทำตุ๊กตาต่อยอดก็ทำตุ๊กตา ดินตัวนี้แหละทำได้หมดทุกอย่าง
ก็เหมือนกับการปั้นอย่างเงี้ยครับเหมือนการปั้นดินน้ำมันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เหมือนกันปั้น ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน
แล้วสีนี่ใช้ไหม
สีทีนี้ถ้าเราจะผสมเราก็ต้องใช้สีต้องการสีฟ้าก็ผสมสีน้ำมันวินตัน
เอามาเป็นสีน้ำมัน
อ๋อสีน้ำมันเหรอครับ
สีน้ำมัน
สีน้ำมัน
สีน้ำมันที่ใช้วาดภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ถ้าผสมต้องการสีแดงก็ผสมสีแดง เนี่ยแบบเนี้ยตัดไปเรื่อยๆจนถึงยอด แล้วดินนี้ถ้าเราไม่พอใจเราก็ยุบได้
ได้แล้วก็ปั้นใหม่
ปั้นใหม่
ดินน้ำมันใช่ไหมครับ
เหมือนดินน้ำมันเลย เดี๋ยวเอาอันนิ่มๆคุยมีอันนิ่มๆไหม สีขาว สีชมพูแล้วก็ได้
ครับ คล้ายๆดินน้ำมัน
นิ่มๆ
ป้าครับเดี๋ยวผมจะถามว่าไอตัว
แบะดูดิ แบะดูแบะดูแบะดู
รายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยคือตัวไหนเป็นตัวที่ทำที่ยากที่สุด ใบตองยากที่สุดเลย แล้วเวลาขายนี่ขายยังไงครับ
ขายก็ขายเป็นชิ้นแต่ชิ้นใหญ่ก็12,000 ขายกันนี้แหละค่ะ
เท่าไหร่นะ12,000
ทำนานไหมครับ เป็นอาทิตย์เลย
5-6 คน
5-6 คนกว่าจะเสร็จ
ก็ไปดูก่อนไปดูก่อนก็ได้
ครับ
ของชุมชนเราได้ที่สอง แล้วก็เอามาเป็นตุ๊กตาเนี่ย
ครับเดี๋ยวอยากรู้ว่ามันทำให้แข็งได้อย่างไร
อ๋อ
หรือว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆทิ้งไว้เฉยๆ
คือดินพวกนี้ต้องปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้อ่ะเราต้องใช้ถุงพลาสติกรัดไว้ ถ้าโดนอากาศแล้วมันจะแข็ง
พอโดนอากาศโดยตัวของมันเนี่ยถ้าโดนอากาศปุ๊บมันจะแข็งเองนะครับ
เนี่ยนะอย่างอันนี้ขาตุ๊กตาใช่ไหมเราก็ปั้นอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็ทำอย่างนี้ พอทำเสร็จปุ๊บเราก็ทำให้เป็นเท้า เห็นไหมแล้วก็ฉีกออกมา อันนี้ก็เป็นเท้า แล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้สักพักก็จะแข็ง
ครับ
นี่ขาตุ๊กตา
ไม่แข็งตัวของมันเองใช่ไหม
นานไหมครับอ่ะ ครับ
ไม่นานละสักวันหนึ่ง
ไม่นานแป๊บเดียว
พอสักชั่วโมงก็เต็มตัวละ
แล้วเวลาเราเอามาประกอบอย่างนี้ล่ะ
อ๋อเราก็เอาตั้งไว้เราก็เอาวางไว้ก่อนวางไว้เราก็ทำอีกขาหนึ่ง ทำอีกขาหนึ่งแต่ที่จริงมันดินมันโดนอากาศนานแล้วมันแข็ง ใช่ไหมตอนนี้เราก็ต้องนวดมัน ที่จริงต้องใส่ถุงไว้ ที่ว่า ต้องใส่ถุงแล้วก็รัดไว้
ก็เก็บไว้ไม่ให้มันโดนลมเพื่อจะให้ไม่ให้มันแข็ง
ไม่ให้ ใช่ใช่
จะได้มาปั้นได้ต่อ
แล้วเราก็นวดดิน อันนี้ตอนเย็นๆเด็กก็จะมาเรียน
อ๋อ
แต่เขาสอนได้แค่
เด็ก
2-3 คนเพราะโต๊ะมันเล็ก
เด็กก็ชอบปั้นอยู่แล้วเนาะ
เด็กชอบปั้นนี่ไงแล้วเราก็เอาทำข้อ
ครับ
สักทำอะไร หัวเข่า
หัวเข่า
ใช่ไหม หัวเข่าหักหน่อยนึง เราก็ทำเท้า แล้วเราก็มาจับคู่กัน อันนี้ก็เป็นเด็กอ้วนหน่อย
เด็กก็ในขาใหญ่หน่อย
ขาใหญ่นะ
ขาใหญ่หน่อยอวบหน่อย
แล้วเราก็มาใส่กระโปรง ไว้ วางทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยเสียบลวดมีขั้นตอนนะ
มีลวดด้วย
มีต้องถ้ายืนต้องมีลวดด้วย ถ้ายืนต้องมีลวดด้วย
แล้ว
อันนี้รีบทำแต่ถ้าทำจริงๆมันจะขาเขอมันจะสวยแบบ
ครับ ราคาเราจะคิดราคายังไงกับผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมา
อ๋อละ ราคาใช่ไหม
ครับ
ราคานี่ดินเนี่ย ประมาณ1 ใน 3สมมติดินนี่เราลงทุน 10 บาทใช่ไหม เราก็เป็นต้นทุน10 บาทเป็นค่าฝีมือ10 บาทเราขาย30
ก็คือขาย ที่ดิน10 บาทค่ามือ
นี่ ค่าแรง10
5 บาท
บาท
แล้วก็
เพราะว่าพวกเนี้ยอาศัยฝีมือไง
อาศัยฝีมือ
และใช้เวลานาน
ครับ เราต้องมีความอดทนแล้วก็เรา
แล้วเราก็มีกำไร10 บาทนี่เราจะแบ่งเข้ากลุ่มอาชีพเรา5%
ตอนนี้อันนี้มีกลุ่มอยู่ที่ไหนครับ อยู่หนองหลวง
น้องหลวง
อยู่หลังมอเราพอดีเลย
เออหลังมอเตอร์
<laughs> ตำบลหนองหลวง หนองหลวงอุทิศ แล้วก็ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของป้าเนี่ยครับดินไทยเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ของดินจากดินไทยเนี่ยคือตอนเนี้ย
<laughs> อ่าว่าไง
เป็นโอท็อป
โอท็อปสี่ดาวสี่
ระดับกี่ดาวนะครับ4
สี่
ดาว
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 แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะพัฒนาขึ้นไปเป็น5 ดาวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวป้าจะบอกให้
ครับ
ปี55ป้าเริ่มผลิตภัณฑ์ใช่ไหมป้าก็ส่งพานขันหมากก็ได้สี่ดาวครั้งแรกได้สี่ดาว
ครั้งแรกเลยได้4 ดาวถือว่าเจ๋งมาก
ได้สี่ดาว ของไอ้พวกเขตก็บอกว่า ก็ไม่ค่อยมีใครได้หรอกนะส่วนมากได้หนึ่งสองก่อน
ครับ
ครับ
พอป้าได้สี่ดาวเสร็จปุ๊บปีนี้ก็จะคัดสรรอีกเพราะว่าให้ทำป้าทำอันนี้ เห็นไหมกรอบรูปแล้วมีดอกบัวอยู่ข้างใน
อ๋อกรอบรูป
อ๋อคือการ
แต่ตัวอย่างที่จริงก็อยู่นี่แต่อันนี้ดอกบัวอันเดียวกลวยอัน
ต่อยอด ครับ ก็คือการต่อยอดก็คือเอาดินที่เราทำเนี่ย
อ่า
ไปใส่กรอบรูปโอเค
ทำเป็นกลวยดอกบัวไปใส่ในกรอบรูป
ครับเพื่อจะเป็นแบบ
มันจะได้มีแพ็กเกจ
มีแพ็กเกจ
เพราะพานขันหมากไม่มีแพ็กเกจ
เครื่องประดับ
นะคะแนนมันเลยเสียแพ็กเกจคือกล่องสามารถส่งออกนอกได้
ครับ
แบบนั้นอ่ะ
การ
เพราะว่าถ้ากรอบรูปมันเล็กๆเราสามารถทำแพ็กเกจได้ใช่ไหมแพ็กเกจเราสามารถส่งออกต่างประเทศได้
ส่งออก
แต่ไอ้พานขันหมากนี่ส่งออกยากมันชิ้นใหญ่
มันไม่มีแพ็กเกจแล้วมันดูแลยาก
ได้ ดูแลยาก
ถนอมทนุถนอมยาก
เดี๋ยวลองไปถ่ายกรอบรูปของ
เดี๋ยวเราลองไปถ่ายกรอบรูปนะครับคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของป้าเขาที่จะขึ้นเป็น5
อ่า
ดาวลองไปดูครับ
<laughs>
จากดินอันนี้ที่ทำเป็นไม่แบบไม่มีแพ็กเกจ นะครับมันจะคือจะดูแลทนุถนอมยากในการประดับเนี่ยคือถ้าวางไว้เฉยๆเนี่ยอาจจะมีฝุ่นมีลายมีอะไรมาทำให้พวกนี้มันชำรุดได้คือการพัฒนาคือต่อยอดในการมีกรอบนะครับมีกรอบมีแพ็กเกจทำให้มันดีดูสวยงามนะครับเพื่อจะเอาไปพัฒนาต่อยอด ประเทศได้เอาไปจำหน่ายต่างประเทศ เปิดจริงในเพลงนี้
เป็นถั่วนะคะไทยถ้าตลาดคนไทยก็ตลาดผลิตดินไทยขึ้นมาเพราะดินญี่ปุ่นเนี่ยก้อนละ250ที่จะรู้จักกันนะ
อันนี้คือก้อนเดียว
อันนี้ก้อนเดียว
220 บาท
250ดินญี่ปุ่นน่ะ
250 อ่ะ 250 บาท
กิโลมี4ก้อน
ครับ
อันนี้250 กรัมแต่ดินไทยเขาผลิตแค่60 บาท แต่
ต่อหนึ่งก้อน
ป้าก็เลยใช้ดินไทยคนก็นิยมมาใช้ดินไทย
ก็คือว่าการ
นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงไง
ลดต้นทุนการผลิต
ต้นทุนใช่ใช้ของไทย
ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเองนะครับ
เป็นดินสอพองดินขาวลำปางแป้งข้าวเหนียว ก็เป็น
ก็สามารถให้ทำเป็นดินที่มาเอามาปั้น
ใช่
ผลิตภัณฑ์ขาย
ขายได้
ได้
เป็นประกอบอาชีพเสริม
ครับ
แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แก้อัลไซเมอร์ได้หลายอย่าง
ก็คือ
แบบของพวกสว
<laughs> สวอย่าสงสัยนะครับสวไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภา
ฮะ สวนี่ ฮะสูงวัย
<laughs> สูงไปอันนี้คืองานอดิเรกชื่อว่าเป็นงานอดิเรกก็ได้แต่เรา
ได้ได้ได้
ทำเพื่อสร้างรายได้
เพราะว่าคนที่มาทำกับป้าเนี่ยอาเซียนออกดีใช่ไหมก็เป็นทำงานป่าไม้ แล้วก็เป็นพยาบาลที่เกษียณแล้วเป็นครูอะไรทั้งนั้นเลยที่มา ใช้เวลาว่างแต่ป้าคนนี้ก็ทำ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ป้านี่ก็ทำป้านี่ปั้นเวียดนามไหนนะเนี่ยเวียดนามเนี่ย <laughs> นอนได้แรงอยู่เนี่ย
ภาษาอาเซียน
อ่า
จะได้ โอเคครับงั้นก็ เอายังเดียวนะ เดี๋ยวนี้ก็ขอขอบคุณป้ามากนะครับที่ให้ความรู้เล็กน้อยกับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ไม่เป็นไรค่ะ
ที่ทำจากดินไทยนะครับ ว่า ความคิดคนไทยเนี่ยเจ๋ง ครับที่เอา สิ่งที่มีในภูมิปัญญาคือภูมิปัญญาของท้องถิ่นเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นอาชีพเป็นงานอดิเรกเพื่อจะทำให้ชุมชนขายออกบางทีถ้าของป้าเนี่ยได้เป็นโอท็อป5 ดาวจะขายออกนอกประเทศ นะครับจะได้ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย